สวัสดีครับผมช่างเป้าจากอัมพันธ์วิทยุสื่อสาร คลิปนี้นะครับผมจะมาแนะนำวิธีใส่โทนนะครับของ Motorola GP เก้าเก้าเก้า Plus นะครับเป็นตัวนี้นะครับอ่า Motorola GP เก้าเก้าเก้า Plus นะครับตัวนี้โอ้นะครับตัวนี้แรงทะลุทะลวงนะตัวนี้นะครับ อรองรับ สามแบนนะครับเนี่ยครับย่านดำย่านแดงแล้วก็ย่านสี่ร้อยนะครับตัวนี้นะครับ วิธีใส่โทนนะครับมันจะใส่ได้ทั้ง สองแบบนะครับก็คือ ใส่ในช่อง วี เอฟ โอ แบบนี้นะครับหรือจะใส่ในช่อง Memory นะครับ Memory มันก็จะเป็นแบบนี้นะครับอ่านี่นะครับเป็น ศูนย์ศูนย์หนึ่ง ก็คือแบบช่อง Memory แบบนี้นะครับ มันจะใส่ได้ สองแบบนะครับ การใส่โทนนะครับมันก็จะมีอยู่ สองโทนด้วยกันนะครับก็คือ หนึ่งเป็นโทนอนาล็อกนะครับหรือโทน ซี ที นะครับ สองก็จะเป็นโทน ดิจิตอลนะครับหรือโทน ดี ซี เอส นะครับ ส่วนในโทนดิจิตอลนะครับมันก็จะมีอยู่ สองแบบก็คือ ดิจิตอล I กับดิจิตอลนะครับมีสองแบบนะครับ นะครับ คลิปนี้นะครับผมจะมาแนะนำวิธีใส่โทน ซี ที ก่อนนะครับวิธีใส่โทนให้ทำแบบนี้นะครับเลือกความถี่มานะครับผมจะเอาเป็น ความถี่สองสี่ห้านะครับตัวล่างนะครับสองสี่ห้านี่ครับ สองสี่ห้าศูนย์ห้าศูนย์นะสมมุติเป็นช่องนี้นะครับ ตอนนี้ยังไม่ได้ใส่โทนครับเดี๋ยวผมจะทดสอบก่อนนะครับ วอจากตัวนี้มานะครับสองสี่ห้าศูนย์ห้าศูนย์ อ่ะนี่ครับเดี๋ยวฟังเสียง อ่านี่ครับได้เลยครับนี่ครับ test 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 อ่านี่ครับอ่านะครับอันนี้คือยังไม่ได้ใส่โทนนะครับทีนี้เราจะมาใส่โทนนะครับ อ่าวิธีใส่โทนนะครับให้ทำแบบนี้นะครับ กดเมนูกดเมนูไปหนึ่งทีครับปุ๊บอ่ามันจะเข้าโหมดเมนูมีอ่าหกไอคอนเห็นไหมครับอ่าท่านก็เลือกเห็นไหมเลือก up down ได้เลยนะครับนี่ครับ up down ได้เลยมาเมนูแรกนะครับตัวลูกโลกนี่ครับนี่ครับตัวนี้เลยนะครับตัวนี้ เสร็จแล้วกดเมนูยืนยันครับปุ๊บอ่ามันจะมาโทนที่หนึ่งตัวแรกเลยนะครับเมนูที่หนึ่ง คิว ที ดี คิว ที เนี่ยครับ เสร็จแล้วให้กดเมนูหนึ่งทีครับปุ๊บอ่าอันนี้มัน off อยู่เห็นไหมครับ ทีนี้เราจะเปิดใช้โทนนะครับให้กด อ่าสี่เหลี่ยมไปหนึ่งทีครับปุ๊บอ่าเห็นไหมครับมันจะเริ่มหกสิบเจ็ดเห็นไหมครับ ไปเรื่อยๆนะครับอ่าอันนี้ก็จะมีประมาณห้าสิบโทนนะครับ อ่าผมสมมุติเอาเป็นเจ็ดสิบเจ็ดเลยนะครับได้เจ็ดสิบเจ็ดแล้วนะครับให้กดเมนูยืนยันครับปุ๊บอ่าเสร็จแล้วก็กด exit ออกมาครับปุ๊บ อ่า เห็นไหมครับสัญลักษณ์ ซี ที มันจะขึ้นเห็นไหมครับนี่ครับก็คืออันนี้คือใส่โทนอนาล็อกหรือโทน ซี ที เรียบร้อยนะครับอ่ะเดี๋ยวทีนี้ผมจะ วอเข้ามานะครับเมื่อกี้ มันมีเสียงปุ๊บ เห็นไหมครับ อ่า มันสัญญาณขึ้นแต่ไม่มีเสียงนะครับนี่ครับ เห็นไหมครับ อ่า นี่คือข้อดีของการใส่โทนครับ ต่อไปนะครับก็จะเป็นการใส่โทนของอ่าดิจิตอลนะครับ ก็ทำเหมือนเดิมครับ กดเมนูนะครับ เพื่อเข้าเมนูนะครับ กดเมนู เพื่อเข้าเมนู เมนูแรกไอคอนแรกนะครับ ก็กดเมนูครับปุ๊บ อ่า เสร็จแล้วก็กดเมนูซ้ำอีกทีหนึ่งครับปุ๊บ อ่า มันเป็นอ่าโทน ซี ที อยู่ใช่ไหมครับ เราจะเปลี่ยนก็เปลี่ยนเป็นกดสี่เหลี่ยมครับเนี่ยครับปุ๊บ อ่า เห็นไหมครับ โทนแรกมันจะเริ่ม ศูนย์ สอง สาม เอ็น นะครับ อ่า ศูนย์ สอง สาม เอ็น นะครับ อ่า เราก็เลือกเหมือนเดิมครับนี่ครับ อ่า เลือกมาหนึ่งโทน อ่า สมมุติเป็นโทน สามสิบสอง นะครับ ก็กด อ่า เมนูยืนยันครับ ปุ๊บ อ่า เรียบร้อยครับ ทีนี้ก็กด exit ออกมา ปุ๊บ อ่า มันจะเป็น ดี ซี เอส เห็นไหมครับ อ่า อันนี้ก็คือ อ่า Digital N นะครับ Digital I ก็ทำเหมือนเดิมครับ อ่า กดเมนู ปุ๊บ อ่า มาเมนูเหมือนเดิมครับ ไอคอนเดิม กดเมนู อ่า กดเมนูยืนยันครับ ปุ๊บ อ่า อันนี้มันเป็น อ่า Digital N เห็นไหมครับ ตัว N อยู่ข้างหลัง ก็กดสี่เหลี่ยมไปหนึ่งทีครับ ปุ๊บ อ่า มันก็จะเป็น I เห็นไหมครับ ก็เลือกมาหนึ่งโทนครับ อ่า ตัวนี้ทั้ง N ทั้ง I ก็จะประมาณ ห้าสิบ โทนนะครับ อ่า ผมสมมุติเอา ห้าสิบสาม I นะครับ เสร็จแล้วก็กด F ยืนยันครับ ปุ๊บ อ่า ก็เรียบร้อยครับ อ่า เห็นไหมครับ มันก็จะใส่โทนเรียบร้อยนะครับ ทีนี้วิธีปิดโทนก็ทำเหมือนเดิมครับ เข้าเมนูเดิม กดเมนู
Menu.
มาเมนูเดิม กดปุ๊บ อ่า และกดเมนูซ้ำอีกครับ ปุ๊บ อ่า อันนี้มัน I นะครับ ก็กดสี่เหลี่ยมครับ ปุ๊บ อ่า มันก็จะเป็น off เห็นไหมครับ อ่า นะครับ เนี่ยวิธีเลือกโทนนะครับ เนี่ยครับ นี่ครับ มันจะเป็น อ่า กดสี่เหลี่ยมครั้งแรกก็จะเป็น อ่า โทน ซี ที กดสี่เหลี่ยม อ่า ต่อไปก็จะเป็น อ่า Digital N กดต่อไปก็เป็น Digital I นะครับ กดต่อไปก็จะเป็น Off คือการปิดโทนนั่นเองนะครับ เสร็จแล้วให้กดเมนูยืนยันด้วยนะครับ ปุ๊บ อ่า ออกมาดูนะครับ ปุ๊บ อ่า เห็นไหมครับ มัน off อยู่นะครับ วิธีใส่โทนก็ไม่ยากนะครับ ครับ คลิปนี้ก็ขอฝากไว้เท่านี้ครับ ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ